สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบาเหนือเกตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ผู้สวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโครงการปรับปรุงและแก้ไขวิสัยทัศน์ของผู้กระทำผิด หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ สวอต ค่ะ หลักโดยหลักการและเหตุผลนะคะ ปัจจุบันคนที่ประพฤติผิดในสังคมมีจำนวนไม่น้อย โดยสาเหตุของการกระทำผิดนั้นเกิดมาจากความประมาท โดยที่ผู้กระทำผิดนั้นไม่ได้ตั้งใจ แนวทางการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพในการพัฒนา พฤตินิสัยของผู้กระทำผิด ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติค่ะ โดยโครงการปรับปรุงและแก้ไขวิสัยทัศน์ของผู้กระทำผิดนั้น เปรียบเสมือนการช่วยเหลือผู้กระทำผิด ให้รู้ถึงตนเองว่าตัวเองมีจุดอ่อนหรือจุดแข็งอะไร ในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ถูกคุมนะคะ ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับการกระทำผิดอีก โดยรวมไปถึงวิเคราะห์ถึงโอกาสและอุปสรรคในการกลับตนให้เป็นคนดีสู่สังคมได้ค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาจำเลยให้มีสมสมรรถนะด้านความคิดและมุ่งมั่นที่จะเป็นคนดี มีจิตสำนึกในการพัฒนาตนเองค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือผู้ถูกคุมความประพฤติจังหวัดนครสวรรค์จำนวน สามสิบ คน โดยผู้ถูกคุมนั้นต้องเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนต่อชุมชนและสังคม ผู้กระทำผิดต่อทางร่างกายและจิตใจ เช่น การกระทำผิดฐานทำร้ายร่างกาย ฐานยาเสพติดหรือลักทรัพย์ และพฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายค่ะ
ค่ะการดำเนินโครงการนะคะ เราได้มีการจัดโครงการอบรมนะคะ เพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดนะคะ โดยผ่านโครงการการปรับปรุงและแก้ไขวิสัยทัศน์ของผู้กระทำผิดนะคะ โดยผ่านกระบวนการ SWOT Analysis นะคะ เพื่อช่วยให้กระบวนการคิดและวิเคราะห์นะคะ ให้ผู้กระทำผิดนะคะ ได้สำนึกในการกระทำค่ะ โดยเรานะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ณ ห้องประชุมชั้น สี่ นะคะ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและสองนะคะ เราได้มีการลงพื้นที่รับรายงานตัวนอกสถานที่นะคะ ในจังหวัดนครสวรรค์ในเขตอำเภอต่างๆนะคะ และได้มีการสอดแทรกนะคะ กิจกรรมการทำใบงาน SWOT Analysis นะคะ เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้มีเกิดกระบวนการคิดและวิเคราะห์ค่ะ สามนะคะ สรุปผลการดำเนินโครงการค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ คือได้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจในการกระบวนการคิดและวิเคราะห์นะคะ ถึงปัญหาและสาเหตุที่ทำให้ผู้กระทำความผิดนะคะ ที่ทำพลาดไปในอดีตและจะไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกนะคะ ค่ะ ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ คือนางสาวบุษบาเหนือเกตนะคะ โดยรับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรมอบรมการให้ความรู้และแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดนะคะ โดยโครงการปรับปรุงและแก้ไขวิสัยทัศน์ของผู้กระทำผิด โดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis ค่ะ สองนะคะ คือนางสาวศิริลักษณ์ผู้สวัสดิ์ค่ะ ลงพื้นที่รับรายงานตัวนอกสถานที่นะคะ ในจังหวัดนครสวรรค์ในเขตอำเภอต่างๆ โดยจัดกิจกรรมกระบวนการคิดและวิเคราะห์ ผ่านแนวคิดแบบ SWOT Analysis ให้แก่ผู้กระทำความผิดค่ะ ค่ะสรุปผลการดำเนินโครงการนะคะ ผู้ถูกคุมนะคะ มีความเข้าใจในวิธีการคิดและวิเคราะห์แบบ SWOT Analysis นะคะ และมีความเข้าใจในตนเองมากขึ้นนะคะ ว่าตนเองมีจุดอ่อนจุดแข็งคืออะไร และเข้าใจวิธีการนะคะที่จะหลีกเลี่ยงไม่กระทำผิดซ้ำอีกนะคะ จากผู้ถูกคุม สามสิบ คนนะคะ ผลการติดตามพบว่ามีการปฏิบัติตามเงื่อนไขโดยไม่ผิดคำสั่งศาลนะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน มีเพียง สาม คนนะคะ ที่ปฏิบัติผิดเงื่อนไขที่ศาลสั่ง แสดงว่าผู้ถูกคุมนะคะ มีความประพฤติที่ดีขึ้น และมีทักษะในการคิดก่อนทำมากขึ้นค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ